สวัสดีครับ วันนี้ก็ถือโอกาสมาพบปะพูดคุยกันนอกสถานที่สักวันนะครับ พอดีมี งานมีดตัวใหม่ที่ออกมานะครับ มานำเสนออยู่4เล่มครับผม เป็นงานมีดเหน็บนะครับ ชุดนี้จะไม่เน้นความหนามากนะครับ ประมาณสันประมาณ 4-5 มิลนะครับ เพื่อความเฉียบ ในการตัดผ่านนะครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบ การ ฟันดูนะครับว่า จะเป็นยังไง มาชมเล่มแรกกันเลยนะครับ นี่นะครับ ชมเล่มที่2กันนะครับ ขนาดใบ 10.5 นิ้วนะครับ ท้องกว้าง 2.2 โอเคครับ มาดูเล่มที่3ครับ ขนาดเท่ากันหมดนะครับ ดูเล่มที่4ครับ ต่อมาก็จะเป็นมีดแลมโบ้นะครับ ชุดนี้งานว่างทุกเล่มนะครับ นี่นะครับ ต่อมาเป็นมีดคัตติ้งครับ ขนาด 10 นิ้ว นี่นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจ สามารถทักทายสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม